สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของเรานั้นเป็นสะพานขัวแขกหรือว่าสะพานจันสมอนุสรณ์นะครับจะไปอีกฝั่งนึงฝั่งนู้นเขาจะมีเป็นแบบ มีวัดมีโรงแรมอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ ก็ เดี๋ยวเราพาไปเดินดู ว่าเป็นยังไงบ้างก็จะมีแบบว่า คนขึ้นไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะส่วนมากก็คือมาช่วงเย็นอย่างนี้แหละทุกคนเพราะว่า พระอาทิตย์กำลังจะตก บรรยากาศดี แนะนำให้มาตอนเย็น อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นสะพานข้ามสะพานข้ามฝั่งไปทางนู้น เราต้องไปขึ้นอันนู้น เราต้องไปขึ้นอันเล็ก มันมีเอาจริงๆขึ้นอันสูงนี้ก็ได้ แล้วก็มาลงอีกฝั่งนึงแต่ว่ามันจะยากไง มาลงทางนี้ดีกว่า ง่ายกว่า นี่ นี่ โอ้บรรยากาศนะครับ โอ้แม่น้ำปิง คนมาถ่ายรูป นี่ มาแล้ว โอ้นี่ไงขัวแขก บรรยากาศ สวยๆงามๆมาถ่ายรูป มาเดินเล่น
จะหวานแต่มันไม่ไม่มันไม่มีอะไรในโฟกัสที่ รองรับ แต่ว่าถ้าสมมติถ้าเป็น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสวยจัง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้ สวยงาม นี่พามาดู อันนู้นดอยอินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่รู้จะไปไหนนะ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่รู้จะไปไหนนะเพราะว่า มาหลายที มาเรื่อยๆอุ้ยดูน้ำ อุ้ยน้ำดูสิ น้ำ เป็นเกลียวเป็นคลื่นเป็นเกลียวเชียว โอ้โหน้ำแรงอยู่นะทุกคน นู่นด้านนู้นก็เป็นวัดนะฮะ ว้าว วิวดีมาก วิวสวยงามแต่ว่าวิวสวยงามแต่ว่าน้ำแรง ว่าน้ำแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเยอะมากเพราะมันยังขึ้นไม่ถึงตรงนู้นเพราะว่าแบ่งปีนู้นที่เรามามันขึ้นไปถึงแบบปูนนู้นเลย ปีนี้ก็แบบไม่ได้เยอะมากแล้ว นี่ นี่ตลาดพุโรรสคือตอนนี้ ที่มาที่มาเดินเดินเล่นๆเนี่ยเพราะว่า รอให้ตลาดวโรรสตลาดตอนเย็นเขาตั้งนะเมื่อกี้มาตอนห้าโมงครึ่งเขาเพิ่งตั้งร้านกันแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กยังได้ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวรอให้เขาตั้งให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูแล้วก็ไปหาของกินว่าจะกินอะไร มาเดินเล่นๆมาเดินดูบรรยากาศตรงนี้เขาจะมีแบบ ร้านอาหาร ร้านเขาเราเข้าไปกินร้านตรงนู้นน่ะ ร้านอะไรไม่รู้อยู่แถวๆนู้นน่ะ พักอยู่ตรงนี้ด้วย เคยพักโรงแรมอยู่แถวนี้ตึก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  แต่ครั้งนี้คือพักอยู่ตรง ใกล้ๆกับท่าแพ ไม่รู้จะยังไง <laughs> ว่าคือนอนโฮสเทลไงโฮสเทลแบบเป็นห้องส่วนตัวแต่เป็นโฮสเทลอะ ห้องเล็กอะ แค่ขยับนิดนึงมันก็ได้ยินหากันแล้วอะห้องข้างๆไอก็ได้ยินแล้วอะเราเลยเอ๊ะไหวไหมเนาะ <laughs> แล้วแบบว่า นอนหลายคืนด้วยที่สำคัญน่ะ ดูทางด้านนี้ ให้ดูทางด้านนี้ อู้ท่านี้มันสวยเนาะนี่เพราะว่าฝั่งด้านนี้ที่มาสวยเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินไง บรรยากาศดีใช่ โอ้โห สวยมากอ๋อเราถ่ายเป็นแบบอันนี้ได้นะเนี่ย เป็น ไทม์แลป ให้พระอาทิตย์ตกดินฟึบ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 ลงไปเรื่อยๆเนาะ เออแต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานนิดนึง คือแบบว่า อันนั้นคือเป็นอ๋อเนี่ย เป็นบาร์ เป็นแบบร้านเป็นบาร์เนาะลงไปกินอะไรต่างๆนานาได้เดี๋ยวลองเดินไปสู่สะพานฝั่งด้านนู้นดู มันจะเป็นอย่างไร นี่ลองเดินไปตรงนู้น เดินดูซิว่า เขา มีอะไรน่าสนใจ มีวัด นี่มีแบบว่า มานั่งดื่มมานั่งดริงก์ตรงนี้ได้นะ นั่งดื่มนั่งดริงก์ นี่ก็วัดอะสาธุ อุ้ยไหว้พระไหว้วัดไหว้วัดแล้วขนลุก <laughs> ขนลุก โอ้สวยจัง พระอาทิตย์ เราต้องขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพบ้างแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเพิ่งมาเข้าเมืองวันวันแรกไง เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะไปไหนบ้าง อันนี้ขัวแขกนะครับ จันสมอนุสรณ์ สะพานจันสมอนุสรณ์อ่าดูน้ำ อ่าอุ้ยสวยเนาะ เนาะเห็นไหม เออ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ ดูบรรยากาศกับการเมาส์มอย <laughs> พูดไปเรื่อย รายการ พูดไปเรื่อย ตอน เรื่อยเปื่อย <laughs> ชื่อรายการ ชื่อรายการกับชื่อตอน <laughs> มันย่ำแย่พอกัน <laughs> ดูไร้สาระแล้วก็ดูไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย เราแบบเป็น ปล่อยใจแบบ feel feel ปล่อยใจ joy ๆสบายๆทุกคน ดูน้ำดูฟ้าดูอะไรอย่างนี้ไป เนาะ เอาอะไรมาก คนเรามันก็ต้องมีพักผ่อนกันบ้าง จะให้ทำคลิปแบบโอ้โหลุยแบบเต็มที่สนุกสนานแบบ มันเหนื่อยไงมันบางทีมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้าไงร่างกายอ่ะ อายุเยอะแล้วไงตอนนี้ คือ คนอาจจะเข้าใจว่าอายุยังไม่เยอะ ร่างกายโอ้ยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่สนุกโอ้ทุกวันนี้คือ แค่แบบ ลุกขึ้นมาลืมตาอาบน้ำตอนเช้าเดินออกมากินข้าวเช้าโรงแรมได้นี่ก็ถือว่า ดีแล้วอะ เพราะทุกวันนี้ สมัยเนี้ยจองโรงแรมอะ จะเลือกที่ไม่มีอาหารเช้านะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ตื่น <laughs> ไปปุ๊บไปโรงแรมตื่นคือเช็คอินเช็คอินเที่ยงเอ้ยเช็คเอาท์เที่ยงไหมสิบเอ็ดโมงตื่นอาบน้ำเช็คเอาท์ คือจะมากินข้าวอะไรตอนเช้าไม่มีกินข้าวเช้าอ่ะ ก็คือ ทุกวันนี้คือจองโรงแรมจะตัดอาหารเช้าออกไปเลยเพราะว่าบางครั้งก็จะตื่นไปตลาดเช้าเองไปหากินข้างนอกหรือบางทีก็ไม่กินนอนอะไรเงี้ย สมัยก่อนนะตอนแบบ วัยรุ่นอ้อๆเนี่ยอุ้ยต้องมีอาหารเช้า ตื่นตั้งแต่เช้าเลยอาหารเช้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเนี่ยตื่นพร้อมพอถึงเวลาปึ้งไปแล้วคนแรกเลยนั่งกินอาหารเช้าปัจจุบันไม่กินแล้ว ขอนอน <laughs> มันเป็นไปตามเวลาไปตามอายุไข เนาะ เนี่ยก็คือหลังๆมาจะเริ่มเที่ยวได้น้อยลงจะเริ่ม ความแบบความอดทนความทรหดอะไรมันจะเริ่มลดลง ก็อาจจะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสมัยก่อนๆอาจจะไปเดินป่าบ่อยไหมไปเดินป่าภูกระดึงไปเดินเขาหลวงเขาภูสอยดาวไปเดินอะไรเงี้ย มันเดินได้เพราะตอนนั้นแบบอายุยี่ ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่าจะสามสิบต้น แล้วก็ พอไปเดินเดินเดินอะไรเงี้ยมันก็ชิลมันก็ได้อยู่พอแบบมันเริ่มแบบ เข้ามาสู่ <laughs> ถัดไปแล้วอ่ะมันเริ่มแบบโอ้ร่างกาย นิดหน่อยนิดหน่อยก็เมื่อยแล้วทุกคน เออเราจะเราจะยังเที่ยวได้ถึงตอน อายุเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยอะเหมือนแบบ การเที่ยวแบบเนี่ยแค่มาเนี้ยตอนเนี้ยเรามาอยู่ที่เชียงใหม่อะประมาณ วันเนี้ยวันที่สามกำลังถึงเย็นวันที่สาม สามวันที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้คือร่างกายแบบไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมาก มันรู้สึกแบบอ่อนเพลียมากทั้งที่แบบก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ก็แค่แบบว่าไปเที่ยวทำอันนู่นทำนี่เล็กน้อยแต่แบบเหมือนร่างกายมันเริ่มแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเด็ก น้อยอายุยี่สิบสามสิบแล้ว ประมาณนี้แหละ เออนี่ รอนะ รอเวลาเขาตั้งร้านค้าก็เลยแบบว่า <laughs> มาชวนคุยชวน พูดไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆไป สวยดี น่าจะน่าจะตั้งแล้วมั้งนี่เพราะว่า มันอันนี้แล้วอะ น่าจะเริ่มตั้งละ สวยดี บรรยากาศ จันสมอนุสรณ์ขัวแขก อุ้ยเครื่องบินขึ้น นู่น สนามบินอยู่ฝั่งนู้น เครื่องบินขึ้นแต่ไม่เห็นหรอก ใครเห็นเอ้า ได้ยินเสียงปะ เอ ตาดีตาดีก็เห็นนะ <laughs> อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ แต่เห็นแล้วนะเห็นนะเห็นแล้วไหมอันเล็กๆอะเห็นนะ ฟีด ตอนนี้เครื่องบินกำลังไต่ระดับขึ้นไป อ่าฮะ ไปแล้ว เชียงใหม่กรุงเทพแน่นอนน่าจะเป็นกรุงเทพ มโน <laughs> สวยดี ไปแล้วเครื่องบิน นี่สวยมากเลยอะ ของจริงมันสวยอยู่นะทุกคนแต่ว่าถ่ายออกมามันแสงมันจะสวยแสงมันจะชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าแบบ ของจริงมันสวยอยู่ อุ๊ยตรงนู้นเนี่ยตรงนี้คือตลาดวโรรสใช่ไหมถ้าเราเดินไปตรงนู้นอีก อีกระยะหนึ่งตรงนู้นเลยอ่ะมันจะเป็นตลาดเมืองใหม่อะ ครั้งที่แล้วไปซื้อแตงโม <laughs> ซื้อแตงโมมากิน โหดมากซื้อแตงโมมา ที่แรกเขาใช้ซื้อลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆอ่ะอุ้มแบบ หลายโลอ่ะบอกโอ๊ยเอาครึ่งลูกพอละมั้ง <laughs> ลูกหนึ่งมันไม่ไหวเอามาเสร็จปุ๊บอ้าวไม่มีช้อนไม่มีอะไร ใช้การแบบ แทะ ทุบเอาแล้วก็แทะ ไปเดี๋ยวเรา เดินไปทางแบบด้านนี้ดีกว่า ไปดูบรรยากาศกัน อ่ะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราฉันก็จะไปแบบเดินเล่นตลาดวโรรสแล้ว บ๊ายบายเจอกัน